ครับ มาเบิ่งบ่าวส่วยสิดึงลอบพี่น้อง อยู่ไสละลอบบาดนี้ พ่อคำเพชรอยู่เทิงโคกพี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งหาปลาไปนี่ละ เออ ตัวมันบังต้นไม้เด้พี่น้อง บังหญ้าเหล้าบาง ฮะ ละดึงกัน ถ้ามันถืกก็จั่งปีบจั่งโห่เอา พี่น้องเอ้ย ห้าวขึ้นบ่าวส่วย ห้าวขึ้น เห็นอยู่บ่ บ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ 15 กรกฎาคม น้ำโขงก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานวันที่ 14 น้ำโขงลดลง มามื้อนี้เพิ่มขึ้น ทางเหนือ น้ำเหนือสิมาฮอดแล้วเด้นี่เนาะ เพราะว่าน้ำเหนือกำลังท่วมกันสนั่นอยู่ หว่างสองสามมื้อ
มันสิมาฮอดแล้วบ่
สิมาฮอดเฮาแล้วเด้นี่ มันจั่งขึ้นแนวนี่
มันบก มันยังมาขึ้นอยู่เนาะ
บกน้อย บกมื้อเดียวหนึ่งเว้ย สวยเติบแล้วเด้
ปลามันหยุดนะ
ปลามันก็สะงักสะเงึก แต่ว่าเบ็ดทิดแสงเพิ่นถืกได้ละเว้ย มันสะงักแต่ของเฮานี่แหละกับของโตนี่แหละ <laughs> เฮาเบิ่ง เอ้า เบิ่งบูปลาหญ้าเหล้าเข้าไปนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ เป็นตาปลาปากใหญ่เข้ามา
เออ บ่มานบ่ สิบ่เข้ามาเนี่ยบ่เว้ย
ถ้าถืกน้ำเข้า
อยู่ใกล้ๆฝั่งนี่เด้พี่น้อง น้ำมันขึ้นหลายก็มันลิ้วแน่ ก็ใส่ติดๆฝั่งติดฝั่งนี่ล่ะ ขึ้นได้ไปหยังล่ะ
ประตูน้อย
หันตี้เว้ย เข้าไปหยังล่ะประตูน คือมาใกล้ฝั่งแท้ลูกมันก็ได้
ติดฝั่งเปียกๆเลย
เออ ไอ้ประตูน้อยๆพี่น้อง ปลาปากแดงหั่นล่ะ เขียนมันเข้าไป
เปลือหลาย
เปลือหลาย เขียนมัน
เขามาติดฝั่งเลยวันนี้ประตู
ปล่อยเลยบ่
ลาบปลาตูนบ่
แซ่บอยู่ได้ละลาบปลาตูน
บ่เคยลาบดอก
โอ้ย ก็เอาเนื้อมันแล้วมาผักผักผักคน โอ้ย เหนียวหอม
บ่
ปลาตูนปลานางลาบและแซ่บ พอเฮาลองเบิ่งแล้วก็มันนะ
แม่นบ่
เอ้ย เฮาเฮ็ดกินเองเฮานี่แหล้ว หมู่ผู้เขาเคยกินนั่นล่ะ เขามาเฮ็ดสู่กินทีแรก
เออ
เขาเคยกินทางสำโรงแล้วยัง เขาว่า โอ้ย ลาบปลาตูนปลานางมันแซ่บเลย เขาว่า เขาก็มาลาบให้เฮากินนั่นละ
แซ่บอีหลีบ่
โอ้ เนื้อมันหอมเนาะ
บ่
หอมมันหวานคล้ายๆ ลาบกุ้งโลดนะ
เออ
คล้ายๆ เฮาลาบกุ้งทะเลกุ้งหยังหั่นล่ะ เป็นน้ำหอมๆ หวานๆ ปลานางแฮงแซ่บ
แม่นบ่
ปลานางปลาขบมันแฮงในละหอม
ลองเบิ่งเว้ย
ปลาตูน
ลองเบิ่งเด้
ปลาเก็ดมันยังว่าอยากมีพยาธิใบไม้ในตับเนาะ ปลาหนังนี่บ่มีเด้บาดนี้
มันเป็นปลาอันนี้เนาะ
เออ เฮากิน เฮาลาบ เฮาหยังดิบนี่มันบ่มีพิษมีภัยอิหยังต่อร่าง ตมบ่มีพยาธิใบไม้ในตับ เขาโลห้วย ทั้งอันนั้นเขาโลดลาบแต่ปลาตูนปลานางนี่ได้กิน
ได้ลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่ง คนเหนียวคือกันแหละกับลาบปลาตองเนาะ ดูคนก็ดูเหนียวเลย
เจ้าว่าแล้วลาบปลาอันนี้
เออ ลองเบิ่งแล้ว ใส่ละลังหนึ่งอยู่ใส่ละ สวยละพี่น้องเอ้ย 7 โมงแล้ว เบิ่งในตะเว็นเนาะ พูด ดวงอาทิตย์ 7 โมงเช้า
นี่แหละ พี่น้องเอ้ย มันเขาปลาปากปีบ่หลายนะ
มันลดลงเรื่อยละปลา ตกมาปีนี้เฮาเบิ่งล่ะ
ปีกายมันหลายดิ
ปีกายนี่ถืกคู่เที่ยว มายามเที่ยวได้ปลาตูน ปีนี้เริ่มลดลงแล้ว ปีหน้าแฮงสิ
ปีขึ้นปีบ่ขึ้นบ่
โอ้ แต่ว่าก็บ่แน่นะเว้ย ซ้ำปีนี่แหล้วนี่ ที่แรกถืกขนาดรอบพวกโตหั่น
เออ
คู่ปีกายนี่บ่มีใด มันแล้วแต่ปลาสิขึ้นมาเฮาว่ะ จังหวะมัน แล้วแต่น้ำ อ่ะ หิ้วขึ้นอีก สามหลังซ้อนกันอยู่นี่พี่น้อง บูปลาบูถ่ายพอของเป็ดก็ได้ อ่ะ มีปลาหยังแหน่ล่ะ หรือบ่มีบ่ บ่มีอีกบ่สวย บ่มีพี่น้องเอ้ย บางสองสามมื้อไปอีกกำหน่อยเพิ่นมีหลายอยู่ ถืกอยู่ วันนี้เราบ่มีไปอีกกำอีปากก็ได้ อ๋อ
วังน้ำสิขึ้
เออ แม่นอยู่ดอก แม่ละโล 2 โลโตได้อยู่
น้ำขาวนะ เป็นตาถืกเด้
ไปอีกแล้วพี่น้อง มันเข้ามาจังซี่ มันลิ่ว มันน่าสิเข้ามาเนาะ ปลาก็ได้ เอ้า ไปหม่องใดอีกล่ะหั่น ลอบอยู่ลุ่มพุ้นพี่น้อง เอ้า นำเบิ่งเบิดคู่หลัง สี่หลังบ่สวยหรือหกหลัง ห้าหลังอยู่นี่ เออ ทางเทิงบ่ทันได้ยามเนาะ ถืก มันถืกอยู่เทิงพุ้นนะ ซาคู่เทื่อโตใด วิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นละ บรรยากาศป่าไม้ โอ้ หมากเดื่อหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หมากเดื่อพุ้น โอ้ย หมากเดื่อเป็นแซงเป็นแซงเลย ไผอยากกินเมี่ยงเนาะ แล้วจั่งว่าเฮาว่าโตบ่ตัดออก มันของใด ตอกลุ่มหั่นบ่ บ่แม่นเนาะ ของจ่อยพี่น้องเอ้ย เออ ไม้แล้ว ถ้าเกิด เกิด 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 หลุดแล้วบ่ เอ้า หิ้วขึ้นบ่าวสวย พุบพูพุบพูอยู่
นี่หลุดนี่ซ้ำ บ่ถืก
บ่ถืกพี่น้องเอ้ย บ่ถืก ไป บ่ถืก บ่ถืก
บ่ถืกดอกพี่น้องเอ้ย
ถืกดอกพี่น้องเอ้ย บ่าวสวยว่า พ่อคำเพชรก็สิพาขึ้นเมือละบาดนี้ ขึ้นเมือ ขึ้นเมือ อุ้ย บักเดื่อ โอ้ โอ้ เป็นแซงเป็นแซงอยู่พี่น้องเอ้ย เดื่อ เดื่อต้นนี้ใหญ่เด้ ต้นใหญ่ ยามสุกนี่ปานเหง้าอยู่ เห็นเหินมากินอยู่นี่ละ โอ้ บักเดื่อต้นนี้เห็นอีอมแล้วมากินพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปครับผม นั่นแหละ คลิปนี้พ่อคำเพชรก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้า <coughs> มื้อหน้า พ้อกับพ่อใหญ่คำเพชรอีก พ่อใหญ่คำเพชรคนแคมโขง หาปลาบ่หมานมื้อนี้ บ่ได้ปลาพอโต เมือมือเปล่า เมือมือเปล่าเลย เมือมือเปล่าแล้วมื้อนี้ เดินทางกลับบ้าน ลอบกุ้งใส่ไว้นี่ละ เอ้า บ่แม่นใส่ เอาขึ้นไว้นี่ น้ำโขงขึ้นอยู่ ลงมาอีก ยามเที่ยงเทื่อมัน เบิ่งมัน น้ำโขงขึ้นไว ไปครับผม ฝนตกแต่เช้าๆ มื้อนี้ ฝนตกรินแต่เดิกพุ้น ยามเบ็ดกับฝนตกฮ่ำ พ่อคำเพชร พี่น้องเอ้ย ใส่ละผ้า สิเอาผ้าคอเมือนำก่อนมื้อนี้ ผ้าคอ สิเอามาผล ก็สิเอาลงมาใหม่หั่นละ ครับ สวัสดีครับผม